สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวแฟนผีทุกท่านครับ กับผมครับเนสหลังโกครับ มาฟังบทวิเคราะห์ ทัศนคติและข่าวก่อนและหลังเกมครับ สปอร์ตรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นตัวเต็งเหนือสโมสรอื่นที่จะคว้าตัวอุสมาน เดมเบเล่ไปร่วมทีม แม้ช่วงที่ผ่านมาสื่อหลายรายเผยว่าบาร์เซโลนาพร้อมต่อสัญญาฉบับใหม่กับแนวรุกชาวฝรั่งเศสออกไป แต่ทางสปอร์ตเผยว่ายักษ์ใหญ่กาตาลันไม่มีความประสงค์ที่จะเก็บปีกกระดูกยุงเอาไว้ใช้งาน ซึ่งมาจากกรณีนักเตะและสถานการณ์ทางการเงินของสโมสร โดยสปอร์ตเผยเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาว่าตอนนี้ปีศาจแดงกลายมาเป็นตัวเต็งที่จะได้ปีกวัย 24 ไปร่วมทีม แบบไม่มีค่าตัว เพราะนักเตะกำลังจะหมดสัญญาหลังจบฤดูกาลนี้ แม้ทางเชลซี ลิเวอร์พูล และยูเวนตุสจะมีข่าวเชื่อมโยงกับเดมเบเล่เช่นเดียวกัน แต่สื่อสเปนมองว่า เป็นทางผีแดงที่มีโอกาสที่ดีกว่าทีมอื่น ในการเจรจามัดใจให้นักเตะย้ายไปร่วมงานในซีซั่นหน้า สำหรับเดมเบเล่ครับ มีฝีเท้าที่ดีและน่าจับตามอง แต่อาการบาดเจ็บส่งผลให้นักเตะต้องเข้าเข้าออกออกทีมเป็นประจำ จนทำให้สถิติลงสนามเกมลาลิก้าในสีเสื้อเอลซูกรานาอยู่ที่ 81 เกมเท่านั้น ทั้งที่ย้ายมาเล่นในถิ่นคัมป์นูตั้งแต่ปี 2017 ยูเวนตุสเดินหน้าเจรจาตัวแทนดอนนี่ ฟาน เดอ เบค โดยหวังดึงไปร่วมทีมในเดือนมกราคมนี้ สถานการณ์ของกองกลางชาวเนเธอร์แลนด์ในแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ยังคงเป็นเช่นเดิมต่อไป ไม่มีโอกาสลงสนามให้กับทีมเหมือนซีซั่นที่ผ่านมา ซึ่งทำได้เพียงเป็นสำรองข้างสนาม หรือถูกส่งลงเล่นในช่วงท้ายเกมเท่านั้น แถมช่วงหลังยังโดนเมินที่จะถูกส่งลงเล่นจนมีข่าวว่านักเตะไม่พอใจอย่างมาก โดยเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา ลาสตัมป้าเผยว่ายูเวนตุสที่นำโดยเฟเดริโก เครูบินีผู้อำนวยการสโมสรได้ติดต่อไปยังตัวแทนของดอนนี่ ฟาน เดอ เบคเพื่อสอบถามความเป็นไปได้ในการดึงไปใช้งานช่วงตลาดหน้าหนาว ที่ผ่านมากองกลางวัย 24 ปีมีข่าวย้ายทีมตลอดช่วงหน้าร้อน แต่นักเตะเผยว่า โดนโอเลกุนนาโซชากล่อมไว้เลยเปลี่ยนใจเล่นในโอลด์แทรฟฟอร์ดต่อไป กระนั้นจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นดูเหมือนว่าฟาน เดอ เบคยังถูกเมินและไม่มีโอกาสลงสนามจนหลุดจากทีมชาติไปแล้ว นอกจากบรรดากูรูและอดีตนักเตะของผีแดงก็ออกมาตำหนิโซชา ที่ไม่รักษาคำพูด พร้อมเชียร์ดอนนี่ให้ย้ายทีมหนีไปในหน้าหนาว อย่างไรก็ตามในรายงานเพิ่มเติมของกันโช แมกกาโต เผยว่ากรณีฟาน เดอ เบคจะย้ายไปเล่นให้เบียงโคเนรี่ น่าจะเป็นการยืมตัวพร้อมออปชั่นผูกมัดการเซ็นสัญญาถาวร นอกจากม้าลาย ยังต้องการปล่อยส่วนเกินอย่างอารอน แรมซี่ และเวสตัน แมคเคนนี่ออกไปให้ได้ สุดท้ายนี้ขอช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเล็กๆของเราด้วยนะครับ จะมีข่าวอัปเดตทัศนคติก่อนและหลังเกมครับ มาวิเคราะห์ไปด้วยกันครับ เชียร์ไปด้วยกัน เพราะเราคือ United ขอบคุณครับ